แอป oneD แอปที่รวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ และซิทคอมไว้มากมาย ดูออนไลน์ได้แล้ววันนี้ โหลดเลยครับ
ผู้ใหญ่ในในแวดวงแบบรัฐบาลอะไรเขาชื่นชอบหนูมากหนูรู้สึกไงบ้าง
ว้าว
จาก กระแสข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า ไหว้จ้า มันมันอาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอะค่ะ คิดว่าคงเท่ดีค่ะ ถ้าบอกว่าเออแม่เดี๋ยวนะเคยขึ้นโชว์ที่โคเชล่ามาก่อนเลยนะลูกอะไรเงี้ย ไม่กล้าพูดเป็นความฝันค่ะเพราะว่าไม่เคยกล้าที่จะเอาไปฝัน ที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะ แบบว่าเขาชอบทานกันอยู่แล้ว เออกลับมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ทานทุกวันเลยค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าอ่าบ้านหนูมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้าบ้าน หนูน้องก็เลยทานทุกวันเลยค่ะ เป็นปกติแล้วนะก็ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า แม่ได้ยินนะ ได้ยินนะ ได้ไงเห็นเวลาเห็นเวลาเขามาหลายรอบค่ะ ก็จริงๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้รับ การให้ความสนใจขนาดนี้นะคะ ก็ทุกคนทานข้าวเหนียวมะม่วงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะระวังน้ำน้ำตาลขึ้นจริงๆ
ตอนนั้นเราคิดยังไงตอนที่เอาเอาข้าวเหนียวมา
หนูรู้สึกว่า หนูแค่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แบบว่ากวนๆปั่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า ความเป็นความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลยแล้วถ้าได้ไปกินบนเวทีก็คงจะเป็นหนูมากๆขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็คิดแค่ว่าอยากจะกินค่ะ
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาด
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอยากทำแล้วก็ โชว์ทั้งโชว์เนี้ยคือรอซีนนี้ซีนเดียวเพราะว่าหิว เพราะว่าหนูแบบว่าพยายามแบบว่าเขมวขนาดร้องเพลงว่าเราก็จะได้ทานอะไรสักที จริงๆมีอ่าพี่สเตจคนนึงค่ะเขาเขามีภรรยาเป็นอ่าคนไทยแล้วเขาทำข้าวเหนียวมะม่วงเป็นจริงๆที่ที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะ แบบว่าเขาชอบทานกันอยู่แล้วด้วยค่ะไม่ไม่
คนบอกคนบอกว่ามิลลิอ่าสร้างมูลค่าให้กับมะม่วงได้อย่างมากเลย
พ่อค้าแม่ค้าดีใจ
<laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าน่าก็เขินเลยอ่ะหนูเขินเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ แถวแถวยาวจริงๆเหรอคะ
จริงๆลูก
หนูนึกว่าเขาหนูนึกว่าเขาแกล้งเล่นนะเนี่ย
ไม่พวกพี่ยังกินเลยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอคะอ๋อ
จริงเพราะอยากแบบเป็นมิลลิ
เอ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลถ้าจะขึ้นกันเยอะ
อ่ะแล้ว
เพลงที่สองอันนั้นเป็นเพลงที่ พูดได้ไหมเนี่ยอ่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแล้วกันค่ะ เป็นเพลงใหม่ค่ะ ก็ เราก็รู้สึกว่าข้าวเหนียวมะม่วงได้จบไปใน weekend แรกแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยหาอะไรมาทำใหม่ที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นออกกำลังกาย อันนี้เป็นเพลงที่ทำเสร็จไว้ตั้งสักพักแล้วค่ะ
ก็เลยเป็นโชว์แอโรบิกมา
ก็เลยเป็นช่วงแอโรบิกค่ะ
เป็นไงบ้างตอนที่แบบคนดูข้างล่างเต้นตามเราไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาเหวอค่ะ อะไรเอ่ยอย่างนี้เขาเขางงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ดูเป็นเอ่อเป็น Asian culture ค่ะ ก็หลาย ๆ ประเทศก็มีอะไรแบบนี้ แต่ว่าของไทยเรามันก็จะเป็นเพลงแบบรถแห่หน่อย เป็นเพลงตืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า ก็เป็นอะไรที่หนูหยิบมา เพราะว่ามันหนูหนูชื่นค่อนข้างชื่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากทำแล้วก็เป็นเพลงที่เสร็จตั้งนานแล้วค่ะ ก็เลยเอามาร้องใช่แอโรบิก
อ่า
แล้วอย่างนี้เลยไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะทุกคน จริง ๆ ไปอยู่ที่อเมริกาประมาณเดือนหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่ารวมอ่ารวม perform perform ด้วยนะคะ ก็ซ้อมหลายรอบมากเลยค่ะ ซ้อมหลายวันเลยค่ะ กว่าแบบที่จะออกมาเป็นโชว์อันนั้นก็ซ้อมหนักอยู่พอสมควรเลยค่ะ
เวทีนี้เป็นความฝันของเราเลยไหมคะ
จริงๆ ไม่กล้าพูดเป็นความฝันค่ะเพราะว่าไม่เคยกล้าที่จะเอาไปฝันถึงมันขอฝันในฐานะที่คนไปเป็นคนฟังละกันค่ะ ไม่ไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะได้ไปขึ้นโชว์เหมือนกันค่ะ ตอนแรกอืมไม่กล้าไปค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่deserve กับเวทีนี้ค่ะ เขายิ่งใหญ่มากเลยค่ะพี่
แล้วอะไรทำให้ say yes นะ
เพราะว่าเอิ่มมันมันอาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอะค่ะ ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเขาจะมาชวนหนูอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่าคิดว่าคงเท่ดีค่ะ ถ้าบอกว่าเออแม่เด้อนะเคยขึ้นโชว์ที่โคเชล่ามาก่อนเลยนะลูกอะไรเงี้ย เราคิดไปแล้วแต่เรายังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะคุณพี่ <laughs> ว่าไปแล้วอยู่อย่างเงี้ยเสียงนี้อยู่ในหัวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมันช้ามากๆเลย จนเราจนเราสามารถนับจังหวะได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีดีใจมากเลยค่ะ ผู้คนน่ารักค่ะ ค่ะเขาสนุก ใช่คือพอมันมันเป็น festival อะค่ะ เขามาเสพดนตรีอะไรเงี้ยถึงแม้เขาจะไม่บางท่านอาจจะไม่รู้จักหนูเขาก็พร้อมที่จะแบบว่ายินดีรับฟังอะไรเงี้ยค่ะ
มีพี่ผู้ใหญ่ในในแวดวงแบบรัฐบาลอะไรเขาชื่นชอบหนูมากหนูรู้สึกไงบ้าง
ว้าว
จากจากกระแสข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า
สั้นๆเลยเหรอลูก
สั้นๆเลยเหรอ
จ้าอย่างเงี้ย
มีบางคนที่เคยทำผิดพลาดกับเรา
ขอบคุณ
บางคนที่ทำผิดพลาดกับเราถึงขั้นออกมาขอโทษเลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะไหว้จ้า
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ง่ายเลยใช่จ้ะเออใช่ค่ะ
นี่เลยสั้น
คุณแจ็คสันก็เอ่อในในฐานะที่เป็นติ่งเกาหลีมาหลายปีมากๆก็ดีใจค่ะ เขาหล่อมากเลยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างงานผิวเขาดีไหมลูก
ดีค่ะดีค่ะ
แล้วหนูยังไงแตะเขาไหมไม่ได้แตะ
ไม่อยากทำเขาค่ะ ให้ให้เขาอยู่หล่อๆของเขาดีกว่าค่ะ
แต่เขารู้จักหนูใช่ไหมว่ามิลลิ from Thailand
รู้จักค่ะรู้จักค่ะแล้วก็ได้เจอกันจากงานนั้นแหละค่ะ
เลอ เขา
เขาชอบเอ่อเขาชอบคนไทยมากๆเลยมากกว่าเขาชอบเขาชอบมาก ๆ ในความเป็น culture ไทย เขาให้หนูสอนภาษาไทยด้วย
ว่าว่าคำว่า
ว่าสอนสอนเขาว่าเลิศไป
เออ
สอนว่าเลิศไปให้เขาพูดเหมือนหนูแกล้งเหมือนหนูแกล้งพี่แจ็คสันเขาเลยนะ <laughs> น่าเลิศ
เขาเขาบอก ไม่แต่มันเลิศอยู่แล้วมันเลิศแล้วเขาพูดได้ไหมคะ
เขาพูดได้ค่ะน่ารักมากเลยค่ะเขาน่ารักมาก
หนูแปลว่าอะไรแปลบอกเขาว่าอะไร
หนูบอกว่าเลิศแปลว่า fabulous แปลว่า amazing แปลว่าอะไรก็ได้ที่มัน positive บอกว่าให้พูดไปเลยเลิศนี้ค่ะ
โอ้
แต่ชวนทำเพลงด้วยกันไหมมีไหม
อันนี้อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ
แสดงว่ามี
แม่หนูไม่ได้พูดนะ หนูสาบานลูกเสือสามัญเลย หนูไม่ได้พูดนะ เปล่านะคะ
ไม่ไม่ปฏิเสธแต่ว่ามี
พูดไม่ได้
แล้วเขามากด follow เราด้วยอะค่ะเขากด follow ด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่เพราะเจอเพราะว่าเจอกันด้วยค่ะก็ดีใจค่ะร้องไห้เหลือเกินค่ะเดือนนั้น
เออเป็น อ่า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อะไรไปหมดเลย หนูร้องไห้ออกไลฟ์เอาซะไม่รู้จะร้องยังไงให้สวยแล้ว
เออ
<laughs> ยังหาทางร้องไห้สวยอยู่นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้ หนูติ่งเขามา แปดปีอะค่ะ
อ่า
โอ้หกเจ็ดเจ็ดแปดปีอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นติ่งเกาหลีมาประมาณแปดปีแล้ว แล้วก็ติ่ง บี ที เอส มาตลอด แล้วก็ดีใจมากๆเลย หนูว่า แม่หนูร้องไห้ไม่ได้ หนูหนูจิกหนูจิกเพชรมานะ หนูร้องไห้ไม่ได้นะวันเนี้ย
อ่า
มันดีใจเหมือนในไลฟ์เลย หนูไปอย่างนั้นเลย พอหนูรู้ค่ะปุ๊บหนูไลฟ์ก่อนเลยอย่างแรกค่ะโอ้หนูอยากให้ทุกคนแบบเราตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าแฟนๆคลับทุกคนเขาก็ก็เป็นเป็นติ่งเหมือนกันกับหนูอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเข้าใจกันได้ดี
เราถึงขั้น
อันนั้นเป็นปณิธานที่ตั้งมาตลอดเลยค่ะ อยู่ใน Twitter ก็คือปักหมุดเอาไว้ว่าแบบ มันมันเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็น motivation ของเราค่ะ เพราะว่าเราอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันด้วยด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว แล้วก็วันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เก่งจนจนเขาสามารถรู้จักได้ก็เป็นเกียรติกับเราค่ะ เพลงหนูมันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้วจ้า
อ่ายังมีศิลป
<laughs> โห ตายได้เลยอ่ะ หนูหนูใครก็ได้แล้วค่ะตอนนี้ ก็จริง ๆ แล้วหนูยินดีกับกับทุกๆคนที่แบบ เริ่มรู้จักหนูหมายความว่าหนูหนูรู้จักทุกคนมาฝ่ายเดียวมาตลอดแล้วพอทุกๆคนได้ได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของหนูแล้ว มันก็ทำให้เราแบบ แม่หนูจิกเพชรมาหนูร้องไห้ไม่ได้
อยาก
<laughs> หนูอยากพิถีพิถันกับผลงานหนูให้มากขึ้นนะคะ แบบว่าเราอยากเก่งขึ้นจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ในเรื่องราวที่เราอยากเรียนมากขึ้นในแง่ของใจอย่างดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะละเอียดแล้วก็พิถีพิถันกับเอ่อเพลงของเรามากขึ้นใช่ค่ะนน้องไม่กล้าฝันเลยค่ะพี่ เป็น ก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ถ้ามันมีเข้ามาอีกก็หนูก็จะทำเต็มที่ในทุกๆโอกาสค่ะ
ปีนี้แอบมีมาติดต่อมาบ้างไหมเวที
งาน เอองานอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
งานอินเตอร์มีติดต่อบ้างไหม
บอกไม่ได้
อ่าแสดงว่ามี
การทำงานของเราต่อไปนี่จะมุ่งสู่อินเตอร์มากขึ้นไหม
น้องก็หวังว่านะคะ หวังหวังว่าเราจะเราจะไปไปด้วยกันได้อีกทั้งวงการดนตรีเลยไม่ใช่แค่ตัวน้องเองอย่างค่ายน้อง มีศิลปินใหม่ ๆ มาด้วยนะคะอย่างยับอะไรเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าเราจะไม่ได้ไปแค่คนเดียวแต่ว่าไปด้วยกันทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่ๆศิลปินและนักดนตรีในไทยหนูยอมรับเลยว่าเขาเก่งมากจริง ๆ เก่งมากจริง ๆ
เหมือนเหมือนตอนนี้คนก็มองว่าเราเป็นคนที่ ช่วยขับเคลื่อนวงการเพลงไทย
โอ้โห
อ่าขับเคลื่อนตัวขับเคลื่อนอ่า
ขับเคลื่อนเลย อุ้ยขอบคุณมากค่ะ เป็นเป็นเป็นเกียรติค่ะ
อ่า
แต่ว่าหนูรู้สึกว่า หนูต้องยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ คงต้องเก่งกว่านี้อีกค่ะ
ต้องอัพค่าตัวไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
อ่า
ยอด follow ไปเท่าไหร่แล้ว
อะไรนะคะ
ยอด follow ไปเท่าไหร่แล้วของเราอ่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณสองล้านมั้งคะ ยอด follow ของหนูใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้จากการเริ่มจากการจากจากการ
ประมาณสอง ใช่ค่ะ แบบว่าก็ได้รับอ่าความสนใจเยอะขึ้น ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตก่อน
สวัสดี